ชาวราศีพฤษภนะคะ ช่วงครึ่งปีหลัง 2568 นี้นะ พลังงานของเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ เรื่องสำคัญที่คุณรู้แล้วจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น ขอให้ขึ้นบนหน้าไพ่ทุกใบค่ะ เรามาเช็คพลังงานความเป็นตัวตนของคุณก่อนนะ ไพ่พระอสุรินลาโหนะคะ อาจจะเป็นช่วงหักโหมทำงานหนักเนาะ พระพิฆเนศทรงหนูเนี่ยค่ะ งานเยอะค่ะ งานเยอะงานหนัก บางท่านอาจจะนอนดึกเนาะ นี่ไงไพ่ความไม่เที่ยง ระวังในเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ พลังงานความเป็นตัวตนของคุณในช่วงนี้นะ ไพ่ท่านท้าววิรุฬหก เป็นงานที่คุณเป็นเสาหลักอะค่ะ ไม่มีใครทำแทนได้ เป็นคุณเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้ง อพอมีงานเข้ามาเนาะ แล้วก็ มันอาจจะมีบททดสอบบ้างหรืออะไรบ้างเนาะที่เข้ามาหลาย ๆ อย่างพร้อมกันนะคะ แล้วเป็นอะไรที่ต้องเป็นคุณเท่านั้น เพราะว่าเป็นงานที่ใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ต้องมีความเป็นผู้นำด้วยอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบเจอในเรื่องของบททดสอบเข้ามาบ้างนะคะไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ แต่อย่าเครียดนะ ถ้าเครียดเมื่อไหร่อาจจะติดกับดักคำว่าติดกับดักหมายความว่า มันมาถูกทางแล้ว มีบททดสอบบ้างเป็นธรรมดาค่ะ แต่ว่าคุณน่ะก็จะผ่านไปได้ค่ะไพ่พระพิฆเนศทรงหนูเป็นการเริ่มต้นที่ถูกทาง แต่ว่าอย่ากดดันในตัวเองอย่างเงี้ยค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเนาะไพ่พระแม่ปารวตีอุ้มพระพิฆเนศนะคะ ในเรื่องของการงานเนาะจะได้ในเรื่องของความรักความเมตตาค่ะ เนี่ยไพ่พระเทวฤาษีเนาะ ผู้ใหญ่รักแล้วเมตตาไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภนะคะ ไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ ไพ่พญาภารีจับปูทศกัณฐ์เดี๋ยวสาธกาจับไพ่แล้วอ่านทีเดียวเลยนะ ไพ่อยากจะบอกอะไร ไพ่พระอรุณเทพบุตรไพ่พระพรหมฤาษี โอ้โห ไพ่ท่านท้าวทศรถไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเพียบเลยค่ะ ไพ่ท่านท้าววิรุฬหกใบเดิมมาอีกแล้วค่ะ ก็คือในชุดนี้เนาะ พลังงานเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่บ้านนะคะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ อยากจะบอกอะไร พระแม่ปารวตีอุ้มพระพิฆเนศไพ่พระเทวฤาษี คุณเปรียบเสมือนเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ เป็นคนที่จิตใจดี มีความกตัญญูต่อบุพการีต่อผู้ใหญ่ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าในเรื่องของทางโลกเนาะเขาเรียกว่าได้ในเรื่องของความรักความเมตตา ผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมทำอะไรก็ได้รับความช่วยเหลือ จะสอบแข่งขัน จะสอบชิงทุนหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างเงี้ยค่ะ จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมการหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้อย่างเงี้ยค่ะการได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ในชุดนี้นะหลายท่านที่เข้ามาฟังคลิปเนี้ย มีครูบาอาจารย์เป็นปู่ฤาษีนะ ปู่ฤาษี108เศียรพ่อแก่เคารพนับถือพระพรหม แล้วก็ครูบาอาจารย์สายบูรพกษัตริย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเรียกว่าท่านพ่อเสด็จพ่ออย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่ไพ่ต้องการสื่อสาร คุณเป็นเสาหลัก งานที่คุณนะคะเป็นหัวหน้าผู้นำเนาะ มันอาจจะไม่มีใครทำแทนคุณได้ ไม่มีใครแก้ปัญหาคุณได้ไม่มีใครแก้ปัญหาแทนคุณได้ต้องเป็นคุณเท่านั้นเนี่ยค่ะเป็นผู้นำ แต่ก็เป็นผู้นำที่มีลูกน้องบริวารที่เก่งค่ะ เวลาที่คุณมีปัญหา คนอื่นช่วยเหลือคุณไม่ได้หรอกค่ะแต่ถ้าคนอื่นมีปัญหาค่ะคุณช่วยเขาได้ทุกคน เพราะว่าความรู้ความสามารถของคุณนะคะ มันแตกต่างจากคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้เนาะมีบททดสอบเข้ามามีงานยากเข้ามาที่ทำให้รู้สึกว่ามันอึดอัดกดดันเนาะไม่ต้องกังวลใจค่ะเป็นเพียงบททดสอบยังไงคุณก็ผ่านไปได้ค่ะไพ่พระพรหมฤาษีไพ่พระเทวฤาษี คุณทำสิ่งใดอยู่ก็แล้วแต่คุณมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านค่ะคุณมีความรู้ความสามารถเฉพาะทางและเป็นคนที่แบบว่า เรียนเก่งอะค่ะถ้าจะศึกษาหาความรู้หรือสนใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคุณค้นคว้าหาความรู้ได้เป็นอย่างดีอะเป็นผู้คงแก่เรียนรักการเรียนรู้รักการพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ยค่ะมีความรู้เป็นทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะประสบความสำเร็จด้วยค่ะช่วงครึ่งปีหลังเนาะในเรื่องที่โดดเด่นคุณจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะมัน มีความรู้เป็นทรัพย์ การได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการได้รับโอกาสที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ คือความโชคดีของคุณในช่วงครึ่งปีหลังเนี้ยค่ะ พลังงานของเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณ เรื่องสำคัญที่คุณควรรู้ ไพ่นางสีดา ไพ่ไกรทองปราบชาละวัน ไพ่พญายมราช ไพ่พระนางเบญจกัลยาณี ถ้าใครที่เขาคิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณนะคะวางเฉย ไม่ต้องไปตอบโต้อะไรกับใครเขาเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยไปเองค่ะพระนางเบญจกัลยาณีในมือถือดอกบัวเนาะเป็นคนชอบสร้างบุญสร้างกุศลค่ะทำบุญใส่บาตรทำบุญกับพระพุทธศาสนาทุกรูปแบบทำบุญ ถวายข้าวสารอาหารแห้งเนาะบริจาคทานทุกรูปแบบที่เป็นบุญนะคะเพราะฉะนั้นตัวคุณเองอ่ะไม่เคยคิดร้ายคิดอะไรกับใครค่ะบางครั้งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครคิดร้ายคิดไม่ดีกับเราอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งคุณโดดเด่นเนาะยิ่งคุณมีความสามารถยิ่งคุณเนี่ยเป็นที่รักใคร่เมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะศัตรูคู่แข่งก็มีบ้างเป็นธรรมดาแต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้เลยค่ะโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้หรืออะไรกับเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแพ้ภัยไปเองครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคนที่เขาคิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณเพิ่มเติมไหมคะ ไพ่พระทักษะคุณไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกค่ะ วางเฉยได้เลยคุณอยู่ของคุณเฉยๆคุณเป็นที่รัก คุณได้รับความรักและความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไพ่ใบเดิมพระเทวฤาษี คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาถ้าในเรื่องของการงานเนาะถ้าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมอะค่ะ ถ้าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมอะค่ะคุณไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องกดดันตัวเองไม่ต้องเครียดไม่ต้องวิตกอะไรเลยค่ะจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือคุณ จะมีผู้ใหญ่เข้ามาปกป้องคุณมาดูแลคุณอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยตัดกังวลได้เลยค่ะ เรื่องศัตรูคู่แข่งนะคะ โชคลาภการเงินนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนะคะชาวราศีพฤษภนะคะจะเป็นอย่างไร ไพ่ขุนแผนนางพิมพ์ ไพ่พระรามกับนางสีดาโชคลาภชาวราศีพฤษภเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการได้รับความรักความเมตตานะไม่ว่าจะเป็นจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ลูกค้าหรือคนที่ทำธุรกิจร่วมกันเนาะหรือรวมถึงได้โชคลาภจากคู่ครองคนรักก็ยังได้ด้วยเหมือนกันนะ มีคนอบอุ้มช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของโชคลาภความโชคดีคือได้รับความรักความเมตตามีคนคอยช่วยเหลือคอยแก้ปัญหาอย่างเงี้ยค่ะคอยเป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะ การเงินของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่โมรานะคะถ้าใครกังวลใจในเรื่องของการเงินเนาะ หรือว่ากลัวการติดลบเนาะไพ่ทศกัณฐ์ออกรบ ในเรื่องของการเงินช่วงครึ่งปีหลัง ไพ่พานบุญจับนางมโนราจะต้องระวังในเรื่องของการลงทุนเนาะ ถ้าลงทุนหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะต้องระวังในเรื่องของการลงทุนนะบริหารจัดการในเรื่องของการเงินหรือการลงทุนดีๆนะคะต้องเลือกแล้วก็ลำดับความสำคัญดีๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าคุณสามารถบริหารจัดการในเรื่องของการเงินหรือการลงทุนได้เป็นอย่างดีนะก็ยังมีความมั่นคงนะคะไพ่พระแม่ธรณีนะคะ ทรัพย์สินเงินทองนะคะยังมีความมั่นคงค่ะในเรื่องของการเงินขอจับขยายเพิ่มในเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร ในเรื่องการเงินช่วงครึ่งปีหลังนะคะ จะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินหรือไม่นะคะไพ่พระนางสุรัสวดีนะคะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินค่ะโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเป็นไพ่ที่โดดเด่นในเรื่องของการบริหารธุรกิจถ้าทำงานประจำค่ะอยู่ในระดับหัวหน้าผู้นำก็ถือว่าการเงินมั่นคงค่ะ พระแม่ลักษมีค่ะทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาตลอดไม่ขาดสายค่ะศัตรูคู่แข่งมีอุปสรรคมีเป็นธรรมดาค่ะแต่ไม่ได้ส่งผลอะไรกับคุณเลยค่ะการบริหารจัดการของคุณนะคะถ้าคุณบริหารจัดการลำดับความสำคัญได้เป็นอย่างดีเนาะการเงินจัดว่าดีมากค่ะไพ่พระรามกับนางสีดาได้รับความรักความเมตตาจากลูกค้ามีคนรักแล้วบอกต่อมีคนสนับสนุนส่งเสริมอย่างเงี้ยค่ะการเงินถือว่าได้ทำในสิ่งที่เรารักทำแล้วมีความสุขโดดเด่นในเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัวมากกว่างานประจำนะคะจะมีความสุขจากงานที่เรารักอะค่ะรายได้ดีมากๆเลยค่ะช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะบทสรุปนะคะช่วงครึ่งปีหลังนี้พระอสุรินทร์ราหูพอเงินเข้ามาเยอะรายได้เข้ามาเยอะก็เหนื่อยเป็นธรรมดาค่ะเทพอังคารเป็นคนขยันมุ่งมั่นนะคะ <coughs> เหนื่อยทำงานหนักนะคะบางครั้งพอรายได้เข้ามาเยอะก็ค่อนข้างจะหักโหมค่ะ ระวังในเรื่องสุขภาพค่ะ พอการเงินดีงานดีการเงินดีเนาะบางครั้งการบริหารจัดการหรือสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะมันก็สอดคล้องกับรูปแบบการใช้ชีวิตเราอะค่ะขอคำแนะนำค่ะไพ่เทพธิดาพระจันทร์ถ้าคุณบริหารจัดการในเรื่องของการนอนเนาะหรือการทำงานหนักไม่หักโหมไม่ทำงานหนักไม่เครียดไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไปอะค่ะตรงนี้เป็นเพียงข้อควรระวังก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับร่างกายเราค่ะไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราเลยถ้าบริหารจัดการได้นะคะไพ่เทพธิดาพระจันทร์นะคะเป็นไพ่ที่โดดเด่นในเรื่องของความสุขสมหวังค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะติดต่อทักข้อมูลที่หน้าโปรไฟล์นะคะก่อนจากกัน ขอกำลังใจนิดนึงนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แทนค่าครูเพื่อเป็นกำลังใจให้สาธกาด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะสาธกาพรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ